หลังหนึ่งเร็ว
ไปเปิดโปร
มาเติมมาพยายามเติมใบหน่อยบางสั่งแล้วรีบเติมใบมันจะได้เป็นปัดมันจะไม่ต้องเรียกบ่อยๆเราเติมใบโซนเรายิ่งหา หลังหนึ่ง
นี่เหรอ เรื่องอะไรเรื่องของที
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะสวัสดีครับ เล่นชิปไหนอ่ะบางเอ็ม
บางเอ็ม ไปมาคนสโลว์ด้วยเกีย
เฟิร์นไงเฟิร์นเล่นสโลว์ไป
นี่ไงปิงปิงเซียแซดปิงกูกลับมาแล้ว
เฮ้ยข้าบอสข้าบอส
ปิง
เฮ้ยกูเล่นอยู่
ปิงเดี๋ยวก่อนนะโหลดเซิร์ฟยัง
เอาเล่นเซิร์ฟพรุ่งนี้เลย
เก็บได้ดิข้างหน้า
เลยก็ได้
เห็นอีวิวดุ๊กว่าเห็นอีวิวดุ๊กเข้าไปแต่อีวิวดุ๊กครับครับ เดินลงมาเดินลงมา
พี่เบสปะ
นี่แหละอีวิวดุ๊กอีกตัวไล่เตะครับไล่เตะ
ไปไหน
สวยครับผม
โอ้เหมือนกูเป็นแบบตัวตลกอ่ะไอ้เหี้ย
โอเคเข้าหิน
อะไร ไปเตะอีวิวดุ๊กดิสัตว์
เห็นดักหลอดเปล่าดักหลอด
เก็บดีขยงขยะ ช่วยลดโลกร้อนด้วย
อะไรว้ายหมู
เอาดิยูนิคอร์นนะไอ้สัตว์ร้อยมันสเปลหัวโดดเหรอ
โอ้ยเราจะโซนดิสัตว์
ยกโซนมายกโซนมาเก็บเลดิกเลดิกดี
เหรียญนี่
โอ้ เป็นเหี้ยเนี่ยตัวเนี้ยนะครับเร็ว
เฮ้ยใครจะแข่งเดินหินเนี่ยบอกมา
พอแล้วพอแล้วฟอร์ด
สกอร์เรามีกี่คนวะวันเนี้ย
เยอะ
ตอนมี
4 คน
4 คนใช่ป่ะเมื่อกี้ใครอ่ะออกไปไหนอ่ะ
อีก 30,000 คนกำลังว่ายน้ำข้ามประเทศมา
ไปคุยกับขี้เลย ไอ้เหี้ยปืนใครขอโวก
เดินตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อยู่ใกล้กันทำไมเนี่ย
ขอโวกให้เขาหน่อยพี่ แต่ก้อยเพิ่งมา
มันโดดมาละ
สกอร์มึงอยู่โซนกับกูตัวหนึ่งดิ เธอฟุกมันอยู่โซนกับกูคนหนึ่งช่วยกูยายหน่อย
ทำไมต้องกูอ่ะ
ทำไมต้อง
เลือกคนอื่นไม่เป็นแล้วแนววะฮะ
อยู่ในเนี้ยอยู่ในหินเนี่ย แม่
เฮ้ย
หัวโดดไอซ์มาเข้าไปอ่ะ
ใครวะไอ้
ที่ให้มันเรียกด้วยสัตว์
ใครเป็น
ให้เป็นได้หมดดงเลยสัตว์
อุ้ยหัวแท้วะแท้วะ แท้วะ
เดี๋ยวพูดนี้กูขนลุกเลย
ขนลุกเลย
ปืนเดี๋ยวค่อยเดกก็ได้มันยังไม่เดี๋ยวปืนลูกกระสุน
เฮ้ยอูพีเอ็นมา20 กว่าคนเดี๋ยวไว้
เดี๋ยวลูกกระสุนหมดตอนการหินเดี๋ยวก็โวยวายปืนอีกโอ้มึงไม่ซื้อลูกกระสุนวะ
เดบเบิลแลนด์เดตี้อยู่ เวยเหงาว่ะอยู่หลังไหนกันวะ เดินดูก่อน ใครไม่อยู่บ้านคนหนึ่งว่าด่าก่อนเลยสัตว์ใครไม่ขยับ โดนด่านะโอเค
เดี๋ยวเราไป
แตกหนึ่งสองสามด้วย
อ่อนไว้
ปอปัดไปโดดหลังสองดิดูไปโดดดูเฉยๆไม่ต้องเรียก
เดินดูอยู่
ใครมาสั่งกูวะ
อ้อมึงไงสัตว์
ตาเล่
ไม่พาวินฮอนแล้วมึง
โอ้โหพูดมาได้
โอ้โห
เมื่อวานฟอร์เคนแจกที่หมายเลย
เล่นอย่างกับไก่5 ดาวบอกพาวินนี่สัตว์
เอาตอนนี้มันปั๊มเหรียญได้แล้วเหรอ
ทำได้ตลอดแหละ เดี๋ยวพา
น้อยๆไง
ใครที่ปั๊มผมส่งแบนนะครับฟังก่อน
สาม
ใครที่ปั๊มผมส่งแบนอะ
ตอนนี้มันมีคูณเหรอ
แต่ถ้าใคร
ไอแซดมา
ใครเล่นกับผมแล้วปั๊มกับผมอะผมไม่ส่งแบนเข้าใจ
เฮ้ยหลังหนึ่งมาไอแซดมาแล้วมายังเยอะปะเนี่ยเยอะไม่เยอะไม่มันนะ
ไม้ตัวเดียว
โอ้ยคุยเอ้ย
เอาเว้ยแบนกันไหนเว้ย
บ้านมา
อดีตแบนกันไหนสู้กันด้วย
ลากมาได้สัตว์
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสุรินลิ้นกระตุกเดี๋ยวก่อน
เอาไปเตะไหนแม่งไงโชว์ โอ้ยเฮ้ยทางตาย
เชื่อไหมพาหลงนะเว้ย
ตีมันตีธรรมดา
ป่าไล่สัตว์
เออที
<laughs>
ที่
พอเขาไม่มีอะไรเล่นไงวะเดินเข้าวาร์ปออกไปออกออกเข้าเข้า
แม่งเรดิกโฟกูก็เด้งออกมาเลย
กูอะทิ่มไหนทีเดียวตายเว้ยถามไหมอะ
เมื่อกี้เห็นคาตาเลย
เฮ้ยไหนผมบอกไว้ก่อนนะ damage มันต้องอยู่รวมกันนะไหนอ่ะพยายามอย่าออกมาป่วนชั้นสามมากยิงกับปืนไว้จะได้ช่วยๆกันออก damage
โอเคครับผมไม่ slow
ปาดตรงมาวน
เราจะไล่ตู้ลงมาเลย
ผีมันมาแล้วนะ
สมยอมมายืนนี่มาสมยอม
เออไหนตัวไหนตัวนั้นนะครับด้วยครับผม
แดน ลงมานี่ตามมาตามมาตามมา
แต่ว่าพีเอ็น
เดินเข้าไปแล้ว
ตามมาดิตามมาดิตามมาดิ
คนโดดคิมยองลูกกะหรี่ด้วย
เดินมา
ชอบด่ากูลูกกะหรี่เฮีย
เดี๋ยวเลี้ยวมาเลี้ยวมา
เก็บกดเอาไหม
เออดีชอบด่าแม่กูไอ้สัตว์
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วอารามสองตัว
ไหนเนี่ย
โอ้
ไหนอารามอยู่ไหน
หนึ่งอีดู
โอ้เมียมึงมากเลยเมียมึงพากูหลงไหมอ๋อหลงป่าเอออยู่ตรงนั้นแหละ
มา
อยู่ตรงนั้นนอนไหม
รอดักรอหนึ่ง
ไอ้เหี้ยบอส
ดี
บอสบอสไอ้สัตว์บอสเป่งน้
ทำไมช่องทำไมช่อง
ำเจ็บไอ้เหี้ย
เฮ้ยไปดูหลังอื่นก่อน
เออพอละ
ลงมาลงมามีพีโน
แต่ไม่ช่องหนึ่ง
พีโนมีหน้า
อีกนิดนึง
หนึ่งตัว
ช่องหนึ่งโอเค
ไปดูดคอก
แล้วใครเขาบอก PFN มาวะ
ก็คุณก็ไปดูหน้าวาร์ปสิครับ
ไหนวะ
ไปหนึ่งตัว
ไว
วันเดอร์เลอร์วันเดอร์เลอร์
คือแม่ง
เอ้ยมาแล้วไอ้สัตว์มาเลยเป็นลูก
กูให้หมดพี่เอ็นเลยมาดิ
โอ้ยวิ่งโอ้ยวิ่ง
โอ้ย
โอ้ย
มันเตะกูอ่ะ
เดี๋ยวเหรอปัดปัดปัดชั้นสามปัดปัดน้องหินอะโซนหน้าวาร์ปมาเร็ว
ทิ้งกูไหมอ่ะ
ไม่สนใจแล้ว
โดนไพ่ด้วย
เจอกันจุดเซฟ
โอ้
เป็นลูกคิวอ่ะเปิดแล้วเปิดแล้ว
ปัดไอ้สัตว์ดึงดิเฮียรอเฮียอะไรเนี่ย
ยื่นมาแล้วเหรอ
มาตาย
มาน้อย
ไอเปอร์
ปะ
ปัดอยู่ไหน
เกมหลุดเกมหลุด
ปาดด้วยเอาเดเอาเหรอแดนมึงจะเอาบ่
ปัดกำลังโดด
ขี้
เดี๋ยววัดสารลาสุรินเลยมึง
เล่นบ้านไหนกันวะ
เรียกอยู่ครับ
เอเปล่า
เดี๋ยวไม่ไล่
นาวามาไหนปืนออกนะครับ
โดดคิมยองนะ
เหลังเลย
กูเปลี่ยนสีชุด เนียนมันก่อนเลยอ่ะแหมกูชอบได้เนียนละ
เจอเลยไมเฟิร์นไปที่เดิมมา ดอนนาวาตัวหนึ่งฟอร์ดขอดอนนาวาเอ้ยเลงเลงเลงอยู่เลงดอนนาวา
มันจะไปวาร์ปอื่น
มา
เป็นไงที่ชั้นสาม
มี 580 ตัวบางเอ็ม
อุ้ย เอาดิเอาดิมา
ไม้เบาๆดิรอแล้ว
เอ็มเจมันอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย โอ้ยไม้ล่วงไม้วิ่งเฮียแม่งกาก
หายไปน่ะ
จัดโดนไพ่โคม่าอีกแล้ว
ลองไปมึงตามมันดิเฮ้ยมึงนั่งทำอะไรอ่ะ
อ๋อยืนรอก่อนใจเย็นใจเย็น
แล้วหล่อยัง
เอาเหมือนเดิม
เออไงเราไปลองสองไง
โอ้โหแดน
แล้วก็น้องลองสองไว้มาแฮกลังหนึ่งจบนะ
เปิดดอนไว้ดิ
เอ้ยไอ้ไม้ยังไงเรามาสองแฮกมาแฮกลังหนึ่งไง
ดูสถานการณ์ยังไงใจเย็น
จัดไปสัตว์
ๆปานเลยว่ะ
ตัวนี้ติดของมากง่าย
เบสอย่าไปเบสอย่าไป เยอะไอ้สัตว์นี่มาแอบดูนี่มานี่
มานี่มา
มาแล้วมาแล้วเรียกเรื่อยๆเลยปัดไปแล้วเรียกเรื่อย
เก็บหลังเก็บหลังไหมเออ
ๆมาเรียกหน้าวาไปเรื่อย
สองโมงเหมียวคือ
คุณเหนื่อยสัตว์
ตอนนี้ไม่ตาย
ไปปล่อย
ไปไปไปวิ่งไป ไม่ใช่หัวโดดไม่ใช่หัวโดดปืนยิงเดดไว้ ปืนยิงที่เดิมเดดไว้เปิดดีเฟนเดอร์ปืนเลย แดนดอนเหมือนเดิมปืนไปไหนปืนตัวนึงไหนมาหน้าวาดิอยู่อยู่ขยับมารอเบรอโบรอโบลง
เฮ้ยหัวเรียกหัวโดดเรียก
เราลงไปดิ้นเลยสัตว์
โดนมันอยู่ในหิน
ได้ไปไหนวะ
ไล่หัวโดน
ได้ไปไหนเหรอ
ไล่หัวโดน
ยืนอย่างเงี้ยอย่าพ่ายเปิดดอนอย่างเดียวพอ
โหแล้ว
ตรงนี้ไว้
ไล่เมื่อกี้ไล่หัวโดน
พี่เว้ยแม่งเล่นงี้เว้ยมันให้แดนไพ่ปุ๊บมันเอาใครมันเล็งตีธรรมดา ผมมาติดโคตรง่ายเลย
เบคอน3 4ตัว
หน้าวับเร็วปืนยืนหน้าวับ โดนเขามากไปเมื่อกี้เข็ด
มันจอมันจอมันจอ
เราน้อยเว้ยยืนเป็นโซนไปดิจะออกไปดิ
ตายโคม่า
แค่นี้ว่า
ไหนเข้ามาเข้าไปโบดิตัวเล็กทำไรอ่ะไหนเข้ามาโบใส่มันดิ โอ้ยืนมองกันหน้าแต๋วเลย
โอ้ยผีเยอะเว้ยวันนี้
โดดอยู่ข้างในอ่ะ
7 คนใครไม่ออนโมเนี่ย
ออนครบนะเว้ย
มาปืนหน้าวับเร็วขยับเร็วเปิดดิไปได้ปืนเลยครับพารา
เรียกจอต่ำได้นะ
ผมเปิดอยู่เมื่อกี้ที่ผมทำไมเล่า
ใครวะไม่ได้ดีใครเลยเนี่ย
User in your channel timed out.
ออกมาบวกกันหน่อยมา
เฮ้ยมันบวกพีเว้ย
เหี้ยอะไร 7 คน
ตุ๋ยได้ตุ๋ยได้เอ็มตุ๋ยได้ มันบวกอีพี
โดนร้อนว่ะมาไหลออกมาดิ
เอ็ม
ใจเย็นนะ
เรียกได้
เดี๋ยวเพิ่งออกไปใจเย็น
เขาเก็บไปเขาเก็บไป
เอ็ม
หลังไม่นี่
เฮ้ยไม่ต้องไปขอมันเนี่ย
ฟอร์ดมึงไพ่ดิมึงจะยืนฟาดทำไมอ่ะ
รู้ครับ
ขยับมาปืนเก็บปืนไม่ไปดิ ตรงเด้งไพ่พารามันเด้งไพ่พารามันอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เก็บปืนเรานี้ เราเก็บดีเลยโดนเก็บง่ายเลย สามารถนะวับ
กระบวน
ปืนปัดต้อยพยายามตามโซนนิดนึงนะครับอย่ายืนทางล้างเท้าอย่างนี้
เข้าวับเลย
พยายามตามเพื่อนนิดนึง
อยู่ดิหน่อย
User joined your channel.
สั่งเลย ไปเข้าไป
กระสุนจะหมดแล้วอ่ะ
เวลายืนเดสจะยืนเดสข้างหลังเพื่อนดิไปตามเพื่อน
เดี๋ยวดูให้
นิดหน่อยหัวโดนเข้าไปแล้ว
เปิดดันไว้ดิ
โทษครับ
เอ็มจะมาเปล่า
ไม่บวกไป มาที่3 2 2 2 1ออกมาปืนออกมาด้วยนะปืนอ่ะยืนท้ายยืนทำไมไปกับเพื่อนดิน้อยอยู่วิ่งมาวิ่งไปพร้อมกันเลยพาราเปิดดีเฟนเดอร์ตามเพื่อนไว้วิ่งเข้าโซน PFN อ่ะ เปิดแรงให้อยู่ หาดิปืนดิ ปืนชื่อฟุกอ่ะเห็นยังเก็บ จองกันไปไว้
ปอปัดอยู่ไหน
เฮ้ยเหี้ยเด้งออกแบบไอ้สัตว์ ปืนเราเข้ามาปืนเราเข้ามา
เรียกในหินได้แล้วอีที
ปืนตายหนึ่งครับ วัด อีเรียก
เก็บพี่เป็นไว้ดิเก็บพี่เป็นไว้ ปัดอยู่ไหน
โอเคเดี๋ยวเลย
เรียกอยู่ ปืนตายสอง
ผมแม่งเย็บตัวเฟล
ไปอยู่ไหนอ่ะ
เรียกอยู่
กลับดีกว่า
บอกไว้บอกปืนเก็บปืนมัน ดูแต่ดิ ไปแรงให้ดิ
ปืนตายแล้ว
ติดกำแพงได้ลงล่างมันก็ได้
User in your channel timed out.
มันบังคับให้ไปซ้ายมันบังคับให้ไปขวาดอนนั่นน่ะวิ่งมาให้พ้นดอนบางนี้ดิอย่ายืนบวกดิไม่โดนไม่โดน damage ลงวิ่งมาวิ่งมาเร็วมาฝัดนี่ฝัดฝัดฝัดมาขวามาซ้ายนี่เร็ววิ่งมาซ้ายเลยวิ่งไปดีได้อยู่
เดินไม่ออก ว่ะ
User entered your channel.
ปัดอยู่ขวาล่าง
บ้านมาเล็ก
เออก็ผมไม่หน่อยดิ
ออกซื้อเลยเปิดซื้อแบคคาฟ้าไว้ดิ
พี่เวนเข้าแล้วระวังหลัง
สวยยืนนี่ก่อนยืนนี่ก่อนยืนนี่ก่อนอย่าเพิ่งเข้าเดินมาตามฝัดมาติดว่ะตามฝัดนี่ฟิดผัดนี่ดูฝัดด้วยดูฝัดด้วยเก็บปืนพี่ไปนี่เก็บปืนนี้พี่ทิ้งไปละ
ได้แล้วได้แล้ว
ข้างหลังอย่ายืนเก็บดิครับพยายามตามโซนไหมตามมาดิตามมามันจะไม่ยืนเป็นโซนเหรอคนยืนน้อยๆอยู่
พี่เวนสายล่าง
ปัดก่อนลงหิน
พี่เวนทับหลัง
เก็บ MF ดิไปมึงไปพร้อมกันดิกูสั่งเดินก็ไปพร้อมกันยืนเก็บคนรุ่นคนละนี่นิดนึงโอ้ขี้เกียจดิดนะเว้ยข้างหลังอ่ะกูเดินไวๆหน่อยมาข้างหน้าเนี่ยมาข้างหน้าเก็บด้านนี้พี่
เฮ้ยพี่เวนอยู่ข้างล่างอ่ะ
แล้วบวกเดียวบวกพี่ไปเนี่ยเก็บไป
ติดปืนหลังอ่ะ
ลงไพ่สกอร์ดิเนี่ยลงไพ่สกอร์หน่อยลงไพ่สกอร์หน่อยเร็วบอลลี่เนี่ย
หัว
พี่ไม่เรียกได้
ยืนนี่ไว้ยืนนี่ไว้ยืนนี่ไว้มาค่อยๆขยับมาเออสวยขยับมายืนตรงเนี้ยอยู่ตรงนี้ไว้ขยับมาเรื่อยๆถอยหลังไปถอยหลังไปเก็บปืนในวอสซลี่ดินี่มันรัวอยู่อ่ะเข้าไปดิเข้าไปในโซนเทคแล้วเข้าไปในโซนเออปืนฟุกกับปืนฟุกอ่ะเดี๋ยวมากันด้วย
เรียก ตัวแล้วหน่อย
เดินอยู่
เอพีเดินขึ้นมาว่ะ
โหแล้วปัด
นะ
เออคือเราเลนหมดลงไอ้สัตว์ที่เป็นหมดหมดหมดออนแอนออนแอนเรโวอยู่อ่ะดิมีตัวเก็บหน่อยดิเก็บปืนหน่อยไหนวิ่งเข้าปืนหน่อยครับจิ๋ววิ่งเข้าปืนหน่อยที่เป็นหมดไอ้สัตว์ไปเราวิ่งมาวิ่งมาเลยโอกาสเราแล้วเนี่ยมาเข้าหลังมันอีกเข้าหลังมันเข้าหลังมันไปเรื่อยๆสวยไป เก็บไนท์เนี่ยไนท์ตัวเติมเนี่ย นี่หัวกิ้วหัวกิ้วหัวกิ้วมันเก็บไปดิ ตองเกอร์เนี่ย
บ้านนี้ไหล
มาที่สเปลหน่อยนะ มาขยับเข้าโซนมันเลยขยับเข้าโซนมันเลยมาเปิดแลนอยู่วิ่งมาเลย แล้วก็เช็คพีเพื่อนด้วยห่วงเพื่อนด้วยข้างหลังอ่ะตัว damage ติดตัว damage ก่อน
ดิดฟุก
ตัว damage เข้ามา
หัวมุมมาไป
ปืน
แหลกว่ะ
โบละ
ปืนเดสอยู่หลังแลนที่ดี
แลนอยู่ เลยไปโอเค
เราเรียกเราเรียก
อยู่นี่ไว้อยู่นี่ไว้เก็บตัวเติมเก็บตัวเติมก่อนเก็บตัวเติมก่อนตัวช้าน่ะตัวช้ามันน่ะสตองเกอร์เห็นปะ เตอรี่นาริสาที่อะไรน่ะเข้าไปหลังเข้าหลัง
บาง
หลังมาทางนี้ดิเดินมาทางนี้เข้าหลังมัน เก็บในกล่องคาวาอี้ก่อนนี้ในกล่องคาวาอี้อ่ะปืนอีกตัวนึงอ่ะ
ปืนตก
ดวงนะ
ดิน้องเบลดิ
ปืนน้องเบลอ่ะ กูแลนอยู่ดิ
ปืนเราตาย
แลนอยู่
ดิโย
ไปดิไป
พี่เรียกพี่เรียก
ปืน ตายนะแต่ปืนเกมยังไม่มา
เฮ้ยปกตินะเว้ยถ้าปืนตายบ่อยไม่ต้องกลัวไม่มีตัวใหญ่สัตว์ไม่ดิ้นรัว
มอนตี
น้องเกมตาย
เบลล่วง
ปัดกลางหิน
เคหมดเคหมดเปิดแล้วละ
กูล่วงว่ะ
ปืนอยู่ไหมเนี่ยเปิดไปอยู่ปืน
แลนรัวดิ
ปืนไม่อยู่ลืม
ปืนไม่อยู่ครับปืนไม่อยู่ปืนเกมมาปืนเกมมาเกมวิ่งมา
ขวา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 ยีพีเรียกขวา
เขาแหลกเขาแหลกใจเย็นใจเย็น
อ๋อครับ
Buddy joined
เราเรียกหรือเปล่า ตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปัดไม่เป็นไร
ออฟนั่งสารนะ
ปืนน้องเกมอยู่ปืนน้องเกมอยู่เฮ้ยเหลือ8เลยอย่าเตะนะเว้ย
พี่เป็นโดดเข้าไปแล้วนะคิมยอง ปัด ตามทันเปล่า
แน่นอนถูก
ปืนหลังปืนหลัง
ปืนเกมตาย
ไหนอยู่บ้างไหนวิ่งเข้าหาปืนฟุกดิ
ไอ้แม่ง
เฮ้ยอีพีเรียกอีพีเรียก
ปัดอยู่ซ้ายซ้ายหน่อย
หาไม่เจอว่ะ
ทับตัวมิดตัวว่ะ
ดิสมันนี่
คุกกี้โดนะ
ดิสเปิดมันนี่
หัวละ
ปืนแม่งอยู่ไหนหาไม่เจอเลย
เราเรียกไหม
อยู่ตรงผมเนี่ย
ปัดดิ
พี่เบนเรียกไอ้อีพีเรียก
ตามไปเข้ามาตามไปเข้ามาเก็บปืนก่อนเก็บปืนก่อน
คนชื่อ
โหด
เจเจชื่อเจ
คนที่ร่วงคนที่เจกอะ ปืนน้องเบลหลัง
ดินน้องเบลไป
ใครเรียกพี่เรียกคิมยอง
แลนให้อยู่นะแลนให้อยู่
เตะน้องเบลอยู่
คิมยองว่ะคิมยองเดี๋ยว
เก็บไป
หาอยู่เอ้ย
กูแลนอยู่ขยับเก็บขยับเก็บเรื่อยๆขยับเก็บเรื่อยๆ
ร่วงน้องเบล
ร่วงเข้ามา
ปัดที่เดิม
ร่วงแล้วว่ะ
คิมยองเรียกในโซนมัน
แชมป์มันน่ะแชมป์มันน่ะแชมป์หัวโดดมันน่ะแชมป์หัวโดดมันน่ะอยู่ขวาเห็นป่ะใส่ดิตัดร่วงตัดลงไปดิ้นเลยลงไปเดสเลยลงไปแดนไอ้สัตว์
เราเรียกเราเรียก
ไหนมันโบไหนมันโบไหนมันโบ FPS เราอยู่
เราเรียกเราเรียกโอ้ย
โอ้ยแม่แม่นว่ะ
แม่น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 
โอ้ย
ใจเย็น สู้ได้สู้ได้อยู่เก็บปืนมาหน่อยดิเก็บปืนมาหน่อยดิ
ออแดดออแดด
เข้าไปเลย
แชมป์เดินมาต่อยร่วงเลย
ปืนทางคูดปืนทางคูด
รีบไปรีบไป บอกเพื่อนไม่อยู่ไหนเออยิงเขามาเก็บเรื่อยๆเราได้เนี่ยเราได้เนี่ย
ปืนฟุกล่วง
เอาไปเดี๋ยวย้ายบ้านไปเนี่ยย้ายบ้านไปเนี่ย
ปืนมันร่วง
ปืนล่วงหมด
บอสคุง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 ซ้ายบอสคุงซ้ายหัว ปลาทองเออ
เฮ้ยเอ็ม
วะ
เอ็มย้ายบ้านไปเนี่ยเอ็ม
ว่า
อีพีเข้าหลังอีพีเข้าหลังเลยระวัง
มาเดโวหน่อยดิ
โออยู่ครับโออยู่
ทีมยองมาแล้วขวามือ
ปืนมากลางหินนี่ปืนมากลางหินนี่
โอเกมไม่ได้โวเกมยืนอยู่ข้างใน
ขวาหิน
ยองคิมยองขวาคิมยองขวา
เฮ้ยมันเรียกติดแน่เลยว่ะมองไม่เห็นชื่อว่ะ
กูมองไม่เห็นเหมือนกัน
เจออยู่
โอ้ดิโอ้ดิ
โอ
เรียกอยู่เรียกอยู่
เรียกอยู่
โอ้เบลรัวเบลรัว
อะไรอะไรเรียกไป
เอาคิมยองไหม
ตัวใหญ่
เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อย
โดดสลับไปสลับมา
ไป
โออยู่ครับโออยู่
ไปไป
เนี่ย
อยู่วัวไป
ได้อยู่ได้อยู่
ติด
เฮ้ยเหี้ย
นิดนึงปาทับตัวกูดิ
ไม่มีคนทับเลยว่ะ
ปืนปั๊มไม่ก่อนนะปืนปั๊มก่อนนะผมโวหัวอยู่
โอเคโอเค
โอ้เลยโอ้เลย
ไปไหนวะ
ปืน
กินต้องเบลที
ครับโวอยู่ครับ
เจอไปที่อยู่น้องเบลอ่ะมึงเฮีย
เรา
พลาดไม่พลาดแรงทุกตายหมด
ไปปัดทับกูตัวหัววะ
เฮ้ยโอ้โหจะติดแล้วชี้
ปืนน้องเบลปืนน้องเบล
เบลอ่ะดิดไปดิดไป
กูแรงตัวให้อยู่อ่ะดิดไปดิดไป
ดีเด้
สองตัวนี้เลยจิ๋วงมึง
ตายตายตาย
ตรงฝัดกูเนี่ย
โบอยู่
ใครอยู่
โอ้โหเหี้ยไม่อยู่ได้ไงวะ
โบไป
ปืนคอนเนคโต้คอนเนคโต้
เฮ้ยตาย
แตก
อุ้ย MF ปี
เฮ้ยอัพลักก่อน
เออเอารักเลยพอดีเลย จอยหลังไหนอ่ะ
หลังหนึ่งไปเลย
แล้วเอาหลังอื่นแล้วมาแหกหลังหนึ่ง
เออใช่ใช่เอาหลังอื่น
หลังสองก็ได้ไปไม่ว่าเราบอกเขาไว้แล้ว
หลังหนึ่งแล้วสัตว์
ไม่ได้หลังหนึ่งก็ได้เดี๋ยวเขาย้ายเรียกไปก่อนโชว์พอดีจะพลาด
เรียกอยู่เรียกอยู่
เมื่อกี้2คิวเอาเราไม่ลงอ่ะหมดตัง
เฮ้ย56แล้วนะ56แล้ว
อยู่แล้วอยู่แล้ว
เข้าไปมาขวามาขวามาขวา ซ้ายมั้งไม่รู้อ่ะขี้เกียจ
ลงไปกันก่อนคนแรกได้เปรียบ
ถึงหินก่อนถึงได้เปรียบอ่ะถึงหินก่อนได้เปรียบอ่ะ
รออยู่
เราจะใช้ไก่ย่าง
ระวังต้อง
สวัสดีพ่อกันนี้ ตอนนี้นะคะ
ใครตีหินเนี่ย
ตีอย่าตี ปืนมาได้กลางหินเลยปืนได้กลางหินเลย
ปล่อยเอฟ
ยิงไพ่ตะกอนมาดิยิงไพ่ตะกอนมาดิ
โอ้ยไหลแค่ตัว
เอายูนิคอร์นยูนิคอร์นยูนิคอร์น ปัดว่างไวจริงไอ้เหี้ย
คนอื่นยังไม่ถึง
ยูนิคอร์นในโซนนี่เก็บยูนิคอร์นนี้ เอาไม้เตะยูนิคอร์นหน่อยดิลงไพ่ยูนิคอร์นนี้ในโซนอ่ะโอ้โหพาราสกอร์มึงดูถูกกิวกวยสัตว์นั่งเลยเหรอ ขึ้นเลยขึ้นเลยมึงชูดแม่งนี้
เอ็มครับไปครึ่งก็ตีเลย
แล้วเดี๋ยวไป
ไม้เตะปืน
ล่วง
หลังเดียวก็ได้วันเนี้ยหลังนี้เลย
มันเรียกใน
เอ็มไปเคลียร์ลงเลยเหรอไอ้ไม้มาเอาปืนนี้ข้างบนอ่ะ
ใครเรียกอ่ะ
มัน
เรียก
พี่เรียกไปอยู่ เตะไปดิเตะไปดิ ปัดมึงไปเตรียมโดดหลังสองให้ไปหลังนี้ถ้าไม่ได้ถ้าตีก่อนไม่ได้ก่อนก็ไม่เอาแล้ว
เรียกทีไปเลยไป
ใครเรียก
ไปเลยไปรอนะถ้ากูตีก่อนไม่ตีไม่ได้ก่อนมึงไปเลย
ต่อให้กูเรียกไหนหลังสองเลยเหรอ
หลังสอง
เออไม่ยังไม่เรียกรอดูก่อนว่า
อ๋อรอหลังหนึ่งก่อน
30กูจะตีได้เปล่า ถ้าตีไม่ได้ก็ไม่เอา
ปืนน้องเบลปืนน้องเบล
ไอ้กบออกมา
เดโวไหมเดโวไหมเดโว
ปืนน้องเบลปืนน้องเบล
พอแล้วครับพอแล้ว
ไอเซอร์นี่อยู่
โดลอนดอนนะ
ติดอยู่ย้ำอยู่ย้ำติดอยู่
อ๋อฟัด
ถ้าเราตีได้แดนออกตีเลยออกตีเลย
แข่งนะเนี่ยเราคิวเราแข่งนะเนี่ย
แต่ยัง
แตกแล้ว
ปัดโดนหลังสองไหม
พี่ตีโลกเว้ยชอบตีเร็ว
แล้วก็กันไม่ได้เฮียควายควายตีควายควาย
หลังไหนครับ
หลังสองครับ
ดู
ไหลมาแล้วหลังสองอ่ะ
แตก
แตกสองแตก
ตาม
โอ้โหไรดอน
แอมแซดเฮ้ยแอมแซดตีไหนวะ
แอมซ่าหลังสามอ่ะ
ไม่หลังเราไม่หลัง
ไอ้ดอนวิ่งยาวเลย
หลังสวรรค์ฮิวหลังสาม
ตัวเล็กอยู่ตีเลย
ปัดโดดไปเรียกหลังหนึ่งเลย
เออ
ตัวความไว
ไม่เรียกไงก่อน
หินโล่ง
ไปเข้าไปตีเข้าไปตี
ตีเลย
แดนออกคิวนะ
ตี เลยเฮ้ย
แต่เราคิวเลย
แดนออกคิว
ตีอยู่ตีอยู่
แตกแล้วค่อยออกนะ
ตามปัด
ปัดเรียก
แน่นอนจังหวะเนี้ย
แดนออกแดนออกคิว
แล้วมันออกในนี้ไม่ได้นี่หว่า
เอาเหรอ
ตีได้ป่ะปัด
เล็กได้อยู่แล้วแหละระดับนี้
แตกแล้วแตกแล้ว
พี่ตียัง40 วิอ่ะทัน
ตีวิทันปัด
อีตีหน่อยดิ
โดนมาเว้ย
เล็กอยู่เล็กอยู่
โดนEP อ่ะ
โอ้ยแม่โดนเตะ
เรียกไปเรียกไปหาที่เรียกไป
ไม่ได้เลย
ไม่ได้บัตร
อะไร
ไหลอยู่แป๊บนึงเข้าหินละ
ตีได้บอก
ไปนะ
ไม่เป็นไรไม่ 10 วิเอง
เออไม่ได้ว่ะกูโดนเขา
ไม่ต้องเรียก
เรียกห้องหินได้เลย
อะไรคนเยอะคนเยอะ
ตีอยู่เฮ้ยไม่ทันว่ะ
กูโดนทุกอย่างอ่ะ
โดนตามไปก่อนไอ้ป่าสองคนเนี่ย
ไม่ได้
แต่กูเรียกได้แล้วแต่มันจะเสร็จแล้วไงโดนเคาะก่อน
ทำไมเรียไม่มีตี้ไม่มีกิวอย่างนี้ล่ะ
กูเล่นในหินให้เลยเพราะว่าถ้าเรียกนอกหินมันมีแดน
เพิ่งออกคิวเมื่อกี้ทำไมออกทำไมวะ
ก็มันชน
ก็ไปเรียกอีกหลังนึงอ่ะกูก็การหลังนี้ให้ไงโง่
ตายแก
ก็ไม่ฉลาดเนี่ย
อด ESP อดโลมากไอ้สัตว์สม